อันนี้15กะลังยางกะลังยางประมาณลักหนึ่งห่ยางว่าจะเป็นโดดก้นเท่าไหรพอดีเขาลุกขึ้นคณะเขาบุรุษในยันมันงับมันอยู่ทั้งรูมันหัวยน้ำไหลซกซอกซอกซักู่นี่คอยแต่นี้เด้คอยคอยขึ้นมาโอ้เดี๋ยวพักสองเถ้าฮาวนี่ ขาล้อยขามันนักเข้านักเข้าแล้วเรายกขาวมาขึ้นเาแล้เข้าทางมึงคูณแล้วมันหดเหงื่อหฮอดทางเหือเลยฮอดบ้านเลยมันหน้าเคลื่อนเลยอันนี้เขาไปนบนบนเคลื่อนคือเดี๋ยวน้ำท่วม น้ำท่วมบนต้น hmm. น mm. mm ้ำเลยบึ่งกบึงฝ่าเขียดให้ได้ นี่ไะก๊กเนี่ยบึงก๊กบางทีก็คือไม่ดูสดุกฮามันนี่โมเมน ขี่เร็วสิขาขาเริ่มอ่อ,อนแล้วนี่เสายน <S <S 2> <S 2> หนอนอนรันนะนอนไผ่มันเป็นฟุ้งเป็นฟุ้งมันนอนไม่รันเนี่ย มันเกาหักนอมันเนี้ยม,มันเป็ี่ยนไม้ใหญ่ทาไมันฟ่มเป็นฟยนฟ่มนะนี่นอร้าน,น,นก็บ่ไหวละคนมาหลายพวด นั่งเหลืออีกประมาณห้าร้อยเมตรเนาะพอดวะเตี้ย เขาขำหัวอ,อีกตัวหนึ่งแล้วเปล่เตีย้ยฮะ ก็ต้องได้กล่องให้นะไม่ลันเขาไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ก็ใหญ่เกิดได้ป็นคันเบ็ดคนนี้ Oh, nè sụp đi hang ngầm, ừ, cái rán này, người nam đi lùm, cay แวบโอ้โห <Web>. oh. <laughs> อันนี้ก็สุ่มปลาเมลัน

โอ้ไ oh. ด้ยินเสียงน,น้ำเน,นาะเออกูเพิ่งไก่ไกลคือกัอนฮะ hoang subscribe đi. อบอกว่าปเป็นดอกเบืองนี่นะท่านเป็นหอมแมวหอมกัโเนาหอมเลยเอ้ยไซโฟวินเลยแม่เตี้ย อันนี้ก็มาทีมงานหนึ่งเนาะมาเจอกันมาเจ้าไปไปเรื่อยขึ้นไปทางมบนสิขึ้น็นลงไปลุ่มบนสิหน้าเคลื่อนเลนเม็ดละเอ็ดสั่งว่านั้นอ้าวดดูดออกมาพร้อม่ะ เออแล้วจะริ่นงานเดียวให้ปนี่น้อรถบดีไดลอันน้นดีะมันเขาไปรถท่านบอดีแค้ก็รถเท่นไห่ะเอาน้มันุงนมันรถนะอ๋อนี่หมายชื่อะ้รนะเห็นมันเป็นเยียค้ลรงั้นเนาะอันก็ห่างเลยต่มันโล่เนี่ยบอกเนาอะไรปั๊ม้ีบคเข้ามเน่ย

หอดแล้วได้ตูบ้บนเคืะนน่ะ้อ <co ld> งแฮมมาาห้าด <c oughs> าวจุดห้าไฟมาเที่ยวป่าเที่ยวอย่างเนาะกลางคืนกลางอย่างก็มานอนอยู่นี่นอนฟรีมี่ะว่าตู้อยู่ระดับไฟเนาะหอดแล้ว

เพียเล่าให้หนามื่อคืนนี้กินหลายพูดอันนี้ฮงแฮมหาด่าวจุดหาเนาะผู้ใหมาเที่ยวป่าเที่ยงอย่างขันน้องกลางคืนก็มานอนนี่ได้

คือว่าอะไรเนาะมันหลายคนเนาะมาเอานะเนาะเอาปุ๊บจู่เขาเกาไปเขาไปแล้วมึงแค่เขาไปฮอดขึ้นหน้าเคลื่อนคุณเขาทิ่มบ่ากุนช์บุ๊มเอ็นเฮ้อบุ๊มเอ็นของตัวบุ๊มเอ็นของตัวเองไงเขาเอ็ดนะเขาเกาไะสมมติว่าเพื่อนขี้จะได้ข้ามไปฝั่งนี้แล้วว๊บขึ้นบแอ้วไนขึ้นหลายเลย น้ำเนี่ยขึ้นหลป่ะเน,นี่ยสุดนั้น,นอู้หิวป่ามาหลายแฮะสามีเราสามปีบ่เรามาอยู่นี่